บะหมี่แห้งพิเศษ
เล็กแห้งหมี่แห้งพิเศษ
จาก50 บาทจ้ะ
ลูกอันนี้ของน้องผู้ชาย
มาทานก๋วยเตี๋ยวโบราณกันนะคะ ร้านป้าหมูในตลาดปทุมธานีนะคะ
100 พอดีค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแบบน้ำใสหรือต้มยำก็ได้นะคะ
100 จ่ายแล้ว 50 บาท
พี่วันหลังมาบอกไม่ปรุงเลยนะเดี๋ยวตีตาย
สามารถ เลือกได้ค่ะ บรรยากาศที่ร้านคือสามารถนั่งได้สบายเลยนะคะ
จาก30
ถ้วย 25 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาลิ้มลองความอร่อยกันนะคะ
จ้ะ ไป
จ่ายยิ้ม
เส้นเล็กเส้นบะหมี่นะคะ
ไหนต่อเลยป้า
สามารถเลือกได้ เลือกความอร่อยได้ค่ะ
สวยเก่ง แม่ค้ายิ้มด้วย 50 บาทจ้ะ
มีพี่กับน้องสองชาม
25จ้ะ
เอาลูก อันนั้นสองชาม 50 นะ
วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ
เออก็ถามว่า
ร้านป้าหมูจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หน้าศาลพระภูมินะคะ ตรงนี้เป็นร้านขนมครกแล้วก็ร้านน้ำ เดี๋ยวต่อไปตรงนี้ข้างๆตรงนี้ยังไม่มานะคะ จะเป็นร้านข้าวแกง ร้านป้าปรางค่ะ
เอ๊ะของแฟนหนูแฟน
แฟนคลับแฟนคลับ
ลูกค้าวันนี้ แฟนคลับ
ข้าวลวกเส้นหน่อย
ลูกค้าเต็มร้านเลย
ตามเจอรอบ อันนี้ปีใหม่อีกแล้วพี่บอก
แฟนคลับ ลูกค้าป้าหมูขายมาประมาณ
ไม่ต้องให้เข้าบ้าน
30 กว่าปีแล้วนะคะ มาลิ้มลองความอร่อยกันค่ะ
เอาชูรสใส่หน่อยมีไหมคะลูกข้างหน้าก็นั่งได้นะเอากินเอานั่นหน่อยดิไปให้พี่
จ้ะนั่งสองคนนะจ๊ะ
เอานี่ของลุงอ๋อไม่เป็นไรค่ะ อ๋อนั่งก่อนก็ได้นะจ๊ะเดี๋ยวป้าทำรายการ เอาลูกของลุงของพี่ข้างหลังยังขาดเล็กแห้งชามเนาะ
เล็กแห้งแล้วก็บะหมี่ยำบะหมี่แห้ง
เล็กยำเล็กแห้งเหรอลูก
รอบนอก
เชิญ ของพี่ผู้ชายเธอ ของลุง แล้วก็เล็กแห้งของพี่คนนี้แล้วก็พี่กับน้องอันนี้เล็กแห้ง
อะไรพี่กับน้องนู่นรอ
นี่นี่ นี่